รายการนี้ผลิตเพื่อประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวจังหวัดแพร่ น่าน อุตรดิตถ์ โดย การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานแพร่ ผลิตรายการโดย Icemedia ภูมิใจเสนอ รายการ outfocus
ลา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  ไปไป
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้นะฮะกับรายการ outfocus นะฮะวันนี้จะพาคุณผู้ชมนะฮะมาเที่ยวเมืองแพร่เหมือนเดิมนะครับ แล้ววันนี้เนี่ยผมนัดกับน้องไว้นะฮะคนหนึ่ง แต่ว่ายังไม่เห็นเลยครับ ระหว่างที่เรารอเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราไปเดินดูหม้อห้อมดีกว่า วันนี้ผมพามานะฮะที่ทุ่งโฮงนะฮะจุดที่มีการขายผ้าหม้อห้อมนะครับ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ผ้าหม้อห้อมนะฮะที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดแพร่นะครับ วันนี้เดี๋ยวเราไปดูเสื้อหม้อห้อมสวยๆกันก่อนฮะระหว่างที่รอน้องเขาครับ
ชมดอกยมหินที่กำลังผลิบาน
เอ่อดูเสื้อหน่อยครับ
เอ้ยพี่ณภัทร
อ้าวน้องอุ้ม
โหนัดกันกี่โมงเนี่ย
โอ้โห พอดีรถติด
รถติดตลอดเมืองแพร่นะพี่ไม่ใช่กรุงเทพ
เอาเหรออืมนะแล้ว
โอ้ยรอตั้งนาน
เอ๊ะผมเห็นมาเนี่ยแบบว่าทั้งซอยเลยนะถนนเส้นนี้คือขายหม้อห้อมหมดเลย
ใช่แล้วครับซึ่งเพราะว่าที่เขาขายมะฮ่อมกันเยอะเนี่ยก็เพราะว่าเสื้อมะฮ่อมเนี่ยนะฮะหรือผ้ามะฮ่อมเนี่ยเป็นของขึ้นชื่อของจังหวัดแพร่เลยนะครับ
แล้ววันนี้เนี่ยโอ้เสื้อหม้อห้อมพี่แบบว่าเห็นร้านนู้นร้านนี้เขาเยอะแล้วพี่อยากจะเห็นแบบว่าแบบทำเลยมีไหม
อุ้ยมีอย่างแน่นอนวันนี้จะพาพี่ณภัทรนะไปตั้งแต่เนื้อผ้าสีขาวๆเนี่ยจนมาเป็นสีแบบเนี้ย
เอาเหรอ
ลวดลายแบบเนี้ยมีให้พี่ณภัทรเห็นด้วยแล้วก็คุณผู้ชมก็จะเห็นด้วยอ่า
อ๋อ เยี่ยมเลยครับนะ
ครับผม
อ่ะเดี๋ยวเรามาเลือกเสื้อกันก่อน
โอเค
แล้วก็
เอ้ย ดูจากไซส์พี่ณภัทรนี่ดูจากร้านนี่ไม่มีไซส์นะ พี่ณภัทรครับตอนนี้อุ้มนะฮะพาพี่ณภัทรมาอยู่ที่นี่แหละสถานที่ทำผ้าม่อฮ่อมที่อุ้มบอกเมื่อกี้ไง
อืม
แล้วตอนนี้อุ้มนัดป้าเหลืองไว้ซึ่งป้าเหลืองเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเจ้าของที่นี่เลยนะคือดูแลการผลิตทุกระเบียบนิ้วตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ย
ครับ เป็น
จนถึงออกสู่ตลาดเลยครับ
เอาเหรอที่เนี่ยนะ
ตอนใช่แล้วสวัสดีครับป้าเหลือัง
สวัสดีคร บป้าเหลือง
ครับพี่ณภัทรครับและนี่คือป้าเหลืองนะครับผู้ที่ผลิตนะครับ
ฮะ
ผ้าม่อฮ่อมของจังหวัดแพร่เลยก็ว่าได้
ใส่น้ำที่แช่มันจะออกมาเป็นสีเขียวแล้วก็สี
อ่า
สีอย่างนี้แล้วก็
ครับ
ถ้าพอมีกระปูละฟองมันก็จะขึ้นมาเป็นสี สีครามเลยนะเจ้า
อ๋อ
ทีนี่ใส่ถุงมือแล้วมือจะบ่ดำ
<laughs> ฮะ
ดีเลยครับคุณอุ้ม เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราไปเที่ยวกันเราก็จะเอาถุงมือไป
<laughs> มือไม่ดำ <laughs>
เราก็ใส่หน้าไว้หน้าเราจะได้ไม่ดำ
เออไม่ดำ
เราจะมีตะกร้าห่างๆไปไป
<laughs> ครับผม
ลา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  ไปไปเที่ยวเมืองแพร่กันลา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  ไปไปเที่ยวเมืองแพร่กัน มาเวียงโกไซพี่จะพาไปเที่ยว ป่าสักสีเขียวอุทยานสวยงาม เมืองในหุบเขาไม่ร้อนไม่หนาว
อ่าและนี่แหละครับพี่พัดครับ
ครับ
อากาศ
เราก็ได้ของที่ระลึกนะจาก
แสน
บ้านปะเหลืองไปวันนี้
อ่า
กับแล้วก็ได้เรียนรู้วิธีการทำผ้ามะฮ่อมด้วยนะโอ้นี่นะครับได้รูปปูและของพี่พัดได้รูปช้างไม่มีหัว
ครับ อืม ได้รูปช้าง <laughs> ช้าง
เอาละครับวันนี้ต้องขอบคุณป้าเหลืองมากๆเลยที่ให้ความรู้เกี่ยวกับการทำผ้ามะฮ่อมให้กับพวกเรานะครับ
ช้าง ครับผม
การ
ขอบคุณมากเลยครับ
พระธาตุช่อแฮ จะพาน้องไปนั่งสำล้อพอเฮือนเก่าด้วยกัน
ครับตอนนี้เราอยู่ที่วนอุทยานแพะเมืองผีนะครับแล้วก็โอ้ยตอนนี้เขาบอกว่าที่นี่ดังมาก
ครับ อืม
นะฮะเพราะว่ามีเอเลี่ยนด้วย
เฮ้ย เออจริงๆนะ
นะครับแต่ว่าความแปลกของที่นี่นะฮะมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยววันนี้รายการ
อยากรู้อยากรู้
outfocus เดี๋ยวเราพาเข้าไป
โอเคครับ
หลายคนอาจจะบอกว่าเอ๊ะเคยมาเห็นละเคยมาดูละอะไรเงี้ยนะฮะแต่ว่าอีกหลายๆคนก็ยังไม่เคยได้เห็นนะครับวันนี้เดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน
อ่า ยังไม่เคยมาใช่ไหม โอเค
ครับผม
มาแอวเมืองแป้กันเถิด ชิมขนมเส้นน้ำเงี้ยวใส ม่วนแต่เนื้อข้าวซอยอร่อยใจคนเวียงโกไซนี่น้ำใจงาม จะพาน้องไปนั่งสำล้อพอเฮือนเก่าด้วยกัน ชมความงาม
แหมเป็นไงแพะเมืองผี
นะ สวยนะ
โอ้ยสวยนะฮะแล้วก็
จริงๆต้องบอกว่าอุ้มเพิ่งเคยมาครั้งแรกเหมือนกัน
รอแต่ว่าระห้ว่างทางคุณอุ้ม
โอ ครับ
ที่นี่เลย
แนะนำเลยใช่ไหม
นะมันมันต้องมีของกินด้วย <laughs> ระหว่างนั้นนะครับ
เที่ยงอะไรต้องพักนะ
ตอนนี้เที่ยงแล้วครับนะเดี๋ยวเราพักทานข้าวกันผมเลือกที่นี่เลย
เออเพิ่มพลังกันหน่อย ครับ
กับไก่ย่างน้ำชำ
ครับ
นะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งร้านที่มีชื่อนะครับในเส้นทางที่เราเดินทางกันมานะครับเดี๋ยววันนี้นะฮะเราจะมานั่งทานที่นี่แหละแล้วดูซิว่าความอร่อยจะขนาดไหนอย่างที่เขาร่ำลือหรือเปล่าสั่งหรือยัง
ครับ ไก่ย่างน้ำชำ เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวสั่งเลยดีกว่า
สุดยอดครับนี่ฮะ
ต้องบอกว่าไก่ที่นี่นี่บอกว่าหนังข้างนอกนี่กรอบๆเลยนะ
นะฮะชิมแล้วเหรอ
แล้วก็ ข้างในนี่เคยกินเคยกินอ่า
เคยกินเคยกินมาแล้วเหรออืม
ข้างข้างในนี่เนื้อนี่นุ่มมากๆเลยครับแล้วก็หนังนี่ไม่มีมันเลยอะฮะ
อืม อื
อืม
มอันนี้เขาใช้ไก่ตัวผู้ตัวเมีย
เอ้ยอันนี้ดูดูไม่ออกนะ
เอาเหรอ แต่น่าทานครับ
<laughs> แต่รับรองว่าอร่อยจริงชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืมเขาบอกว่านอกจากไก่แล้วเนี่ยส้มตำก็อร่อยด้วยนะ
ครับผม ใช่ส้มตำนี่ก็บอกว่ารสชาติที่แบบว่าสุดๆเลยเหมือนกัน
อ่า
อร่อยมากๆแซ่บ
ถ้าเป็นสายบ้านผมนี่นัวมาก
ใช่
นะครับ
<laughs> นะยังไงก็ แวะมา
ครับ
แน่นอน
มีภูเขาทะเลต้นไม้สายน้ำและพื้นทรายมหัศจรรย์เมืองไทยจะไกลหรือใกล้ แค่เพียงได้เริ่มเดินทางออกไป มหัศจรรย์เมือง
เป็นไงน้องอุ้มอร่อยไหม
โอ้ยบอกเลยว่าสุดยอดมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นไก่ย่างหรือส้มตำนะครับ ต้องบอกว่า
จัดแน่นเลยแน่นท้องมากตอนนี้
โอ้โห กินซะขนาดนั้นก็ไม่ถ้าไม่แน่นนี่ก็คือแบบแปลกแล้วล่ะ
<laughs> ต้องขอขอบคุณนะครับกับลุงเสรีเทียมตานะครับกับไก่ย่างน้ำชำครับวันนี้ขอขอบคุณคุณลุงมากครับ
ครับผม ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะครับ
ครับ ตอนนี้มาถึงพระธาตุปูแจ
ครับผม
นะครับก็เป็นอีกหนึ่งที่ท่องเที่ยวในเส้นทางที่เราเดินทางมาเหมือนกัน
อ่าครับผม
แล้วก็มานมัสการพระธาตุปูแจ
ครับ
ซึ่งตอนนี้แบบว่าดูบันไดน้องอุ้ม
โอ้โห ต้องบอกว่า
ไหวไหม
ยังไงก็ต้องไหวนะพี่นภัสอืม
เหรอ งั้นเดี๋ยวพี่นั่งรอนี่น้องอุ้มขึ้นไปข้างบน
คือ โอ้ย ต้องไปด้วยกัน
ดู ดูเส้นทางนะครับก็จะแบบตรงนี้จะเป็นบันไดนาคนะครับที่ขึ้นไปสู่พระธาตุแต่ถ้าเกิดใครที่แบบว่าอาจจะแบบว่าไม่อายุน้อยแบบพวกเราอย่างเงี้ยนะ
นะ อ่า
ก็อาจจะใช้เส้นทางด้านหลังนะครับในการเดินทางขึ้นไปแต่ว่าวันนี้เราฟิตเต็มที่เลย
ครับผม อ่า เราจะ
เราจะเดินขึ้นไป
พิชิตกัน
ลองนับดูว่ากี่กี่ร้อยเก้า
โอ้ย เป็นกิโลเหมือนกันนะพี่
นะก็เห็นยอดพระธาตุอยู่ด้านบนนะน้องอุ้ม นะครับเดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันครับ
ต้องสวยมากๆแน่ๆเลย
ลองขึ้นไปดู
โอเคครับไปเลย
You just have to believe and start your journey.
รอด้วย
There are such places you will be mesmerized. Miracle, miracle Thailand.
หากเธอมองออกไปจะพบดินแดนกว้างใหญ่ มีภูเขาทะเลต้นไม้สายน้ำและพื้นทราย มหัศจรรย์เมืองไทย จากไกลหรือไกล แค่เพียงได้เริ่มเดินทางออกไป มหัศจรรย์เมืองไทย สิ่งเหล่านั้นรออยู่ เธอจะไปกับฉันไหม และเธอจะพบอะไร Miracle Thailand Pack up your dreams. You just have to believe and start your journey. There are such places you will be mesmerized.
ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เรามาถึงอ่างแม่ถางครับ
ครับผม
พี่จะพาน้องอุ้มล่องเรือ
ครับ โอ้จริงดิ
จริง
โอ้ตื่นเต้นมากโอ้
อยากจะไปยัง
อยากแล้วเฮ้ย
อยากแล้ว
เออ
เตรียมตัวเลยฮะ
โอเคต้องต้องใส่แบบ
เดี๋ยวเราต้องไปเตรียมตัวกันก่อน
เหรอ
ใช่
โอเคไปเลยดีกว่า
ครับผมครับคุณผู้ชมครับนะฮะหลังจากที่เตรียมตัวเรียบร้อยแล้ว
อ่า
เราขึ้นเรือกันมาแล้ว
ครับผม
นะฮะวันนี้ได้รับนะฮะความอนุเคราะห์จาก
ครับผม
พี่ติ๊กนะฮะเจ้าของแพนาวีแล้วก็พี่เฟิร์นครับด้านหลัง
อ่า อ่านี่นะคร
สวัสดีครับ
นะฮะ
ับ
แล้วก็พามาเที่ยวกัน
สวัสดี
ครับผม
บนเหนืออ่าง
โอ้ยตื่นเต้นมาก
นะฮะพามาดูกระชังปลา
อ่า
ถือว่าเป็นไฮไลท์ของเทปทริปนี้เลย
อืมสุดยอด
การนั่งเรือนะฮะแบบวินแบบวินมอไซค์วับตรงไหนก็ได้
ครับผมตื่นเต้นมาก โฉบ โฉบไปทั่วเลย
อ่านะฮะเดี๋ยวนะฮะเวลาที่คุณมาเที่ยวที่อ่างแม่ถางเนี่ยก็มาติดต่อได้ที่แพร่นาวีนะครับพี่ติ๊ก
ครับผม ครับ อ่า
อ่าแล้วก็จะมีเมนูอย่างเงี้ย
ค่ะ
นะครับขึ้นเรือมานั่งกินได้
คือที่นี่ก็จะจะเน้นที่เมนูปลานะคะ
อ่า
เมนูปลาเป็นหลัก
หลากหลายค่ะ
ครับ
ครับผม
แต่อย่างที่ที่มาวันนี้เราทำปลาเกยตื้น
ปลา
ครับ
ปลานึ่งมะนาวมาให้
เกยตื้น ครับ
หากเธอมองออกไปจะพบดินแดนกว้างใหญ่
น้องๆทาน
มีภูเขาทะเลต้นไม้สายน้ำและพื้นทราย มหัศจรรย์เมืองไทย จะไกลหรือใกล้
อ่า
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปกระชังปลาไปหาต้นตอของปลาตรงเนี้
แค่
<laughs> ว่าสองตัวเนี้ยมาจากไหนอ่า
ย มาจากไหนนะครับ อ่านะฮะเดี๋ยวสักครู่ครับนะฮะเราขึ้นไปบนกระชังปลากันครับ
ครับผม
สิ่งเหล่านั้นรออยู่
ไปเลย
เธอจะไปกับฉันไหม
ครับ
อะไรครับเนี่ย
นะฮะเดี๋ยวเชิญกินปลากันก่อน
ปลาเหรอ
ปลาทอด
กล้วยแขก
กล้วยแขก มาอ่าไว้อ่ะครับนอกจากมีปลาทาแล้วเนี่ย
อ่า
ยังมีกล้วยกินด้วย
ยังมีกล้วยแขกด้วยนะ แต่มี
อากาศดีไหมคุณอุ้ม
โอ้โหเย็นสบายมากๆเลย
โหแบบสบายสบายมากตรงนี้คือจุดที่เขามาดูปลาที่เลี้ยงอ่ะ
จริงๆครับผม
แล้วบอกว่าขึ้นชื่อมากเลยนะปลาคัง
คือปลาคัง
อืม
อ่า
อ่ะเดี๋ยวทำความรู้จักกับเจ้าของหน่อย
อ่ะ
ครับ
ไหนไหน
คุณลุงครับ สวัสดีครับคุณลุง
<laughs> สวัสดีครับคุณ
ครับ
ครับ
ลุง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนี้เป็นเจ้าของนะฮะสำหรับกระชังตรงนี้มีทั้งหมดเท่าไหร่ครับลุง
ครับผม ครับ
สามสิบกว่าบอ
สามสิบกระบอก
สามสิบกว่าบอ
ปลาคังทั้งนั้นเลย
บอป่าค้างสิบกว่าบอนะครับนั่นนั่นเป็นป่านินทับทิม
ครับ
ครับ
อ๋อรวมๆกันไป ครับผม
อืม แล้ววันนี้จะพาผมไปดูปลาเลยครับก่อน
นะ ดู ดูป่าค้างกันเนาะเดี๋ยวดูป่าค้างไปให้อาหารป่าค้าง
อ่าปลาคังก่อน ครับผม อ่ะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราลงไปดูปลากัน
ครับ
นะบนกระชังเลย
เออ
นะแบบชิวๆสบายๆครับเดี๋ยวคุณลุงครับไปทางไหนครับเนี่ย
ครับ จะยุบหรือเปล่า
มีภูเขาทะเลต้นไม้สายน้ำและพื้นทราย Miracle Thailand Pack up your dreams You just have to believe and start your journey.
ไปดูปลามา
สุดยอดมากๆพี่ณภัทรนี่
เป็นไงล่ะ ครับ
เยี่ยมมาก
ครับถือว่าเป็นอีกที่หนึ่งนะครับสำหรับใครที่เป็นคนที่ชอบทานปลาด้วยอยากจะรู้วิธีการเลี้ยง
ที่ อ่า เลี้ยงด้วยครับผม
นะครับก็มาที่นี่ได้
ครับลุงเอง
ขอบคุณลุงเองมากครับสำหรับการอนุเคราะห์นะฮะในการพาเที่ยวชม
ขอบคุณมากเลยนะครับ ครับผม
กระชังปลา
ได้ความรู้ด้วย
ครับผม
หากเธอมองออกไปจะพบดินแดนกว้างใหญ่ มีภูเขาทะเลต้นไม้สายน้ำและพื้นทรายมหัศจรรย์
ก่อนจะปิดรายการกันไปนะฮะเดี๋ยวพี่ติ๊กเขาจะร้องเพลงนะฮะเป็นช่วงปิดให้นะครับ
ครับผม
นอกจากจะทานข้าวอิ่ม
โอ้
ได้ล่องเรือนะฮะโอ้โหนะเจ้าของยังใจดีร้องเพลงให้ฟังด้วย
สุดๆบรรยากาศ อ่า
นะครับบรรยากาศชิลมาก
ช่วยกันร้องช่วยกันร้องได้ไหม
ครับ
อ่านะฮะเดี๋ยวช่วยกันร้อง
โอเค
อ่ะสามสี่ อารมณ์ดีเพราะมีความ
เพราะมีความสุข ไม่มีทุกข์จะให้ไม่สุขได้อย่างไร
ไม่มีทุกข์จะให้ไม่สุขได้อย่างไร
ความรักนั้นเหมือนต้นไทรแต่กิ่งใบของใจร่มเย็น
อารมณ์เย็นเหมือนน้ำใน
ในโอ่งก็มันลงเมื่อได้รักใคร กุหลาบน้อยลอยกลางใจคิดถึงที่ไรก็อารมณ์ดี